สภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียน เปิดตัว Rainbow of Equality Thailand สองพันยี่สิบหก ดันไทยสู่เทศกาลสายรุ้งระดับโลก สภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียน เปิดพิธีและแถลงข่าวงานเทศกาลสายรุ้งระดับโลก Rainbow of Equality Thailand สองพันยี่สิบหก เพื่อขับเคลื่อนการท่องเที่ยวไทย สู่ความยั่งยืนในทุกมิติ สร้างแรงดึงดูดนักท่องเที่ยวคุณภาพ และต่อยอดรายได้สู่ชุมชนอย่างยั่งยืน ผ่านกิจกรรมที่สะท้อนอัตลักษณ์ไทย และพลังของความหลากหลาย ภายในงานนำเสนอแนวคิดหลักในการพัฒนา การเดินทางท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ควบคู่กับการสร้างประสบการณ์ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและประเพณีที่เป็นรูปธรรม โดยชูจุดแข็งของประเทศไทย ซึ่งมีความหลากหลายทั้งด้านวัฒนธรรม เชื้อชาติ ภาษาและความเชื่อ ให้เป็นพลังสำคัญในการเชื่อมโยงผู้คน สร้างการเรียนรู้ และเกิดการแลกเปลี่ยนอย่างสร้างสรรค์ เน้นตลาดเป้าหมายหลากหลาย เพื่อยกระดับคุณภาพการท่องเที่ยวไทย งาน Rainbow of Equality Thailand สองพันยี่สิบหก วางกลยุทธ์การสื่อสารและกิจกรรมให้ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกัน โดยเฉพาะ ตลาดจีน ในฐานะตลาดคุณภาพที่มีศักยภาพต่อประเทศไทย โดยมุ่งโปรโมทเส้นทางท่องเที่ยว ให้เกิดการเดินทางซ้ำ และการใช้จ่ายเชิงคุณค่า ตลาดวัยรุ่นหรือคนรุ่นใหม่ สร้างแรงบันดาลใจในการเดินทางที่ให้ความสำคัญกับประสบการณ์ ความหมายและความรับผิดชอบต่อสังคม
เที่ยวให้ครบทุกมิติให้รอบด้านเลยนะคะ
ตลาดกลุ่มเฉพาะได้แก่ กลุ่มแอล จี บี ที คิว พลัส กลุ่มรักสุขภาพ และกลุ่มท่องเที่ยวกับสัตว์เลี้ยง Pet Friendly เพื่อให้การท่องเที่ยวไทยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ และเกิดความเท่าเทียมในการเข้าถึงการเดินทาง สภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียนย้ำว่า เทศกาลนี้มีเป้าหมายให้เป็นหนึ่งในกิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและประเพณีที่สะท้อนความงดงามแบบไทยอย่างร่วมสมัย โดยเชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวกับชุมชน สร้างโอกาสให้ผู้ประกอบการท้องถิ่น และส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์บนฐานวัฒนธรรม รวมพลังความหลากหลายเพื่อก้าวไปข้างหน้าอย่างเท่าเทียม นอกจากมิติการท่องเที่ยว งาน Rainbow of Equality Thailand สองพันยี่สิบหก นี้ ยังเป็นพื้นที่ส่งเสริมความเป็นหนึ่งเดียว ความเท่าเทียมเสมอภาค และเอกภาพในสังคม เปิดกว้างให้ทุกคนมีส่วนร่วมอย่างเคารพซึ่งกันและกัน พร้อมเชิญชวนภาครัฐ เอกชน สื่อมวลชนและประชาชน ร่วมเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศไทย สู่อนาคตที่ก้าวหน้าและเท่าเทียม ท้ายที่สุด สภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียน ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นหนึ่งใน รวมพลังความหลากหลาย เพื่อก้าวไปข้างหน้าอย่างเท่าเทียม ไปด้วยกันในเทศกาล Rainbow of Equality Thailand สองพันยี่สิบหก